สวัสดีครับ สวัสดีนะนะ คนที่เข้ามาดูคลิปนี้ทุกคนเลยนะครับผม ก็ วันนี้นะครับ ผมจะพามายิงปลานะครับผม ที่ ริมเขื่อนแม่น้ำเจ้าพระยาเนาะ ก็ คลิปนี้ไม่ได้เป็นคลิปซุ่มยิงนะครับผมจะเดินยิงนะครับ ก็เดี๋ยวยังไงมารับชมกันดีกว่าครับ ว่าจะมีปลาอะไรให้เรายิงมั่งนะครับผม ดูสถานที่นะครับผม เป็นคลองต่อจากแม่น้ำเจ้าพระยาเข้ามานะครับ เดี๋ยวเราจะเดินนู่นเลยยาวถึงนู่นนะครับ ก็เดินดูปลาไปเรื่อยๆครับผม อ่าเดี๋ยวไปรับชมกันครับผม ไม่แน่ใจนะว่าใช่ปลาหรือเปล่า มองไม่ค่อยชัดนะครับในพุ่มนั้นนะ เดี๋ยวเราเดินดูต่อดีกว่าครับ ลูกปลาช่อนกับปลาแรดนี่เยอะมากเลยนะครับผม นู่นนะครับปลาทับทิม กับปลานิลคู่หนึ่งแต่อยู่ไกลมากเลยมันจะโดนเปล่า โอ้โหไม่ถึง อ้าย ก่อนนะนะครับตรงเนี้ยที่มันยิงไม่โดนอ่ะ เนี่ยนะครับผม ปลามันอยู่ ลึกนะครับ และอีกอย่างตรงนี้มัน เป็นทางน้ำไหลที่ออกมาจากตรงนู้นนะครับผมก็ กะระยะยากครับปลามอยู่ลึกเนาะ ยางเส้นเดียวครับยิงไม่ถึง นี่ก็เพิ่มเลยครับเพิ่มเป็นสองนะครับผม ลองดูครับ เส้นเดียวมันไม่ถึงก็เพิ่มยางแล้วครับผม แต่ก็นี่ ลูกปลาช่อนนะครับเยอะมากนะครับ เนี่ยครับ ไม่รู้ว่ากล้องเห็นหรือเปล่านะ อยู่เป็นคู่เป็นคู่เลยครับ หลายตัวเหมือนกัน เราก็เลือกตัว ที่จะเอาไปทำกับข้าวนะครับผม โอ้ยโดนโดนนะครับโดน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  โดนครับโดนนะครับ ปลาอะไรวะ อุ้ยปลานิลครับผม มาแล้วแต้มแรกยามเช้า โอ้โหต้องเพิ่มยางสองเส้นจริงๆนะฮะ ปลานิลครับ ใสสวยเลยนะครับนะนะ เนี่ยครับ สวยเลยครับผม เท่าฝ่ามือเลยนี่ โอเคเราปลดปลาครับผมเดี๋ยวไปดูรอดูตัวต่อไปเนาะ โดนบ้างวะน่ะ สายไม่วิ่งน่าจะไม่โดน โอ้โหไม่โดนจริงๆด้วย ปลามันขึ้นหันหน้าให้นะครับเมื่อกี้ เสียงดังปากอาจจะกระแทกหัวแล้วฉลับออกไปข้างนอก ใครจะมาตอนนี้มาได้นะครับผมปลาขึ้นเยอะมากนะครับ ก็ไอที่อัดคลิปนี่ก็ยิงเยอะแล้วนะครับผมที่ยังไม่อัดนี่ผมผมยิงเยอะมากนะ แต่ยิงไม่โดน นะครับก็ไม่ค่อยแม่นเนาะอย่าว่ากันนะ เนี่ยครับไล่อยู่ปลายปืนผมเนี่ย ตัวเล็กไม่เอาดีกว่า ปลาแรดจะเยอะนะพี่แต่ตัวไม่ค่อยโตเนาะ เอาสองเลยพี่ เช้าก็เล่นสองแล้วโอ้โหทำไปทำมาไม่ไหว
หยุดงานขี้เกียจ
<laughs> เดี๋ยวเข้างานต่อดิผมอะเอามายิงแค่แป๊บเดียวเอง
งานขี้เกียจ
โอ้โหนี่ไง โอ้ขึ้นนุ่น อืมเปรียวจัดไอช่อน เอา ยิงมาทีสองทีสิ
ถ้ามีสองตัวนี่ก็พอแกงกันนะ
<laughs> โหตอนแรกขึ้นใหญ่ๆทั้งนั้นเลยพี่ตัวเป็นโลไอโลอะ ขึ้นเยอะโหผมยิงไม่ทันเลย
ขับขับ
กำลังห้าวเลย อ่ะครับผม มาคลิปนี้ก็ จบไปเพียงเท่านี้เนาะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม ก็ได้เวลาเข้างานแล้ว นะครับ เดี๋ยวไว้คลิปหน้ารอดูนะครับผมจะพาไปไหนจะพาไปยิงปลาที่ไหนนะครับผม แต่ยิงปลายิงปลาแน่ๆนะครับแต่ผมจะพาไปที่ไหนก็เดี๋ยวรอติดตามชมกันแล้วกันครับคลิปนี้ก็ได้ปลานิลมาตัวเดียวนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวผมเข้างานแล้วครับก็ได้กับข้าวมาเพียงเท่านี้ ครับลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ